อ่ะน้องครับไหนๆก็ไหนๆละจะลองพูดโจทย์ข้อนี้ดูนะครับซึ่งเป็นข้อที่พี่ไม่เคยสอนพวกน้องมาก่อนแล้วพี่ก็ไม่รู้แหละแต่ควรจะสอนนะครับเผื่ออาจารย์ก็ออกข้อสอบข้อเขียนมาเนาะจะได้ทำได้นะครับน้องฟังดีๆนะ มีมันมีรอกนะครับมีรอกสองตัวรอกตัวนี้เนี่ยมันไม่ไปไหนอยู่แล้วนะครับแต่ว่ารอกตัวนี้เนี่ยเขาเรียกว่ารอกเดี่ยวเคลื่อนที่ได้เพราะว่ามวลก้อนนี้จะเคลื่อนที่ลงถูกไหมมันก็จะดึงให้รอกตัวนี้ลงมาด้วย โอเคป่ะเราเลยเรียกรอกตัวนี้ว่ารอกเดี่ยวเคลื่อนที่โอเคนะจำดีๆนะครับต่อไป หลักการทำโจทย์ที่เขาจะถามน้องเนี่ยเขาจะถามเรื่องอะไรไหมเขาถามเรื่องแรงตึงเชือกของเชือกเส้นนี้เส้นนี้เนี่ยถามได้สองเส้นเพราะมันมีสองเส้นเนาะต่อไปก็จะถามว่ามวลก้อนบนเนี่ยความเร่งเท่าไหร่มวลก้อนล่างเนี่ยความเร่งเท่าไหร่วิธีการให้น้องทำแบบนี้ครับหลักการง่ายๆเลยน้องจำเลยนะหนึ่งสองสามนะไม่มีอะไรยากเลยสบายๆนะให้น้องจำว่า ให้น้องจำว่าน้องดูรอกอันนี้ครับ ดูรอกอันนี้ดีๆดูดีๆนะรอกอันนี้เนี่ยเราเห็นว่ามีเชือกสองเส้นด้านบนใช่ไหมเชือกสองเส้นด้านบนแล้วด้านล่างมีเส้นเดียวใช่ไหมให้น้องจำเลยนะจำเลยนะดูให้เวลาเราเจอโจทย์ให้เรามาดูที่รอกเดี่ยวเคลื่อนที่แล้วฝั่งไหนมีเชือกเส้นเดียว เนี่ยดูนะฝั่งล่างมีเชือกเส้นเดียวใช่ไหมให้น้องเขียนแรงตึงสองที ส่วนฝั่งบนมีเชือกกี่เส้นสองเส้นให้น้องเขียนทีเดียว โอเคนะทีเดียวจำไว้ ถ้ามีเชือกสองเส้นเส้นละที ถ้ามีเชือกเส้นเดียวสองทีจำว่านี่คือกฎเลยนี่คือกฎ โอเคนะพอนี่เป็นกฎปุ๊บน้องดูต่อคราวนี้เนี่ยให้น้องจำว่าไอ้มวลสองกิโลกรัมเคลื่อนที่ลงใช่ไหมเชือกมันแรงตึงสองทีแปลว่ามันจะลงด้วยความเร่ง A เดียว แต่ตัวนี้เนี่ยมันจะวิ่งไปทางด้านขวาด้วยความเร่งสองอะไร สอง เอ มันจะสลับกันเลยครับมันจะสลับกันเลยจริงๆอีกทีหนึ่งขั้นที่หนึ่งดูที่รอกเดี่ยวเคลื่อนที่แล้วจะมีฝั่งด้านล่างเชือกเส้นเดียวให้ตึงสองทีฝั่งด้านบนสองเส้นให้ตึงเส้นละทีแล้วเส้นไหนตึงสองทีความเร่งจะเป็น A เดียว เส้นไหนตึงทีเดียวความเร่งเป็น สอง เอ ตัวนี้เป็นทริคต้องทำอย่างนี้ไม่ทำอย่างนี้ตายแน่จากนั้นขั้นตอนต่อไปคือการเขียนแรงจำได้ไหมเขียนแรงก็คือตัวนี้เชือกผูกขวาดึงขวาจำได้ไหม โอเคเนาะแล้วแรงตึงของมันให้เป็นเท่าไหร่ครับให้เป็น T ใช่ไหมให้เป็น T เนาะให้เป็น T เนาะต่อไปนะครับน้องลองมาดูก้อนล่างนะที่แขวนอยู่นะครับตรงนี้มีเชือกผูกดึงขึ้นโอเคไหมพี่สอนไปแล้วนี่ผูกด้านบนดึงขึ้นสองทีแล้วตรงนี้อย่าลืมน้ำหนัก M อะไร เอ็ม จี เท่ากับเท่าไหร่ยี่สิบจากนั้นหน้าที่ของเราคือการมาตั้งสมการที่พี่สายเคยสอนไปไงเรื่องระบบมวลจำได้ไหมระบบมวลก็คือว่า ตั้งสมการว่า F เท่ากับ เอ็ม เอ แรงก็คือ T เห็นไหมใส่ T เข้าไปจับเท่ากับ M คือห้า A คือ สอง เอ เห็นหรือยังนั้นตรงนี้เนี่ยน้องจะได้ว่า T เท่ากับกี่ T เอ่อกี่ A ครับสิบอะไร สิบ A ตั้งชื่อเป็นสมการที่ที่หนึ่ง โอเคเนาะต่อไปดูต่อนะครับต่อไปน้องมาดูรูปนี้บ้างเร็วนี่เราจะใช้ตรงนี้บ้างนะครับน้องก็ตั้งสมการอีกทีหนึ่งก็คือว่า ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ พี่ต้องซิกมาเพราะมันมีสองแรงเห็นไหมแล้วมันเคลื่อนที่ลงใช่ไหมน้องก็ต้องเอา เอ็ม จี ตั้งไงพี่สายเคยสอนหมดแล้วนะพี่สายเคยสอนหมดแล้วนะจริงๆนะอย่าทำหน้างงๆนะสอนหมดแล้วนะฮะยี่สิบลบกับสองลายสองทีเพราะแรงลงคือยี่สิบแรงขึ้นคือสองทีใช่ไหมจับเท่ากับสองแล้วก็คูณกับ A เนาะสองคือมวลนะ A โอเคเนาะจากนั้นน้องดูต่อนะครับจากนั้นเนี่ย t มันเท่ากับ สิบ เอ ตรงนี้พี่สายตั้งเป็นสมการที่สองเนาะแล้ววิธีการแก้ง่ายนิดเดียวครับเราก็บอกว่าแทน t เท่ากับ สิบ เอ นะครับจากนะจากสมการจากการเป็นจวกนะฮะ จากสมการหนึ่งลงใน ลงในสมการสองจะได้อะไรครับดูนะ พอพี่สายแทน t ได้กับ สิบ เอ ไปปุ๊บกลายเป็น ยี่สิบลบสอง t คือ สิบลาย สิบ เอ เท่ากับ สอง เอ ใช่ไหมน้องก็ย้ายตัวนี้ ยี่สิบ เอ มาฝั่งนี้นะครับก็จะกลายเป็น ยี่สิบ เท่ากับ ยี่สิบสอง เอ น้องก็ย้าย ยี่สิบสอง ไปหารก็ได้ a เท่ากับเท่าไหร่ ยี่สิบ ส่วนเท่าไหร่ ยี่สิบสอง เมตรต่อวินาทียกสองโอเคยัง พอน้องได้ a ปุ๊บเนี่ยน้องฟังต่อนะพอน้องได้ a ปุ๊บเนี่ยน้องเอา a ไปแทนในนี้โอเคป่ะแทนเข้าไปก็จะได้เป็น t ไหม t เท่ากับกับสองร้อยส่วนด้วยยี่สิบสองนิวไลนิวตันโอเคยัง ได้แล้วนะอ่ะแล้วฟังนะฟังนะแต่เวลาตอบคำถามต้องระวังนะเวลาน้องตอบคำถามต้องระวังนะฟังดีๆฟังดีถ้าเขาถามน้องที่ห้ากิโลกรัมถูกไหมครับถ้าเขาถามของห้ากิโลกรัมแล้วก็ถามว่าความเร่งเนี่ยเท่าไหร่น้องต้องตอบความเร่งกี่ A ใช่น้องตอบ สอง เอ เข้าใจป่ะน้องตอบ A เดียวไม่ได้นะน้องต้องเอาตัวนี้คูณสองด้วยนะโอเคป่ะ ใช่ป่ะอ่าก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ก็จะกลายเป็นลองคูณเองแล้วกันเนาะก็จะกลายเป็นสี่สิบนะครับส่วนด้วยเท่าไหร่ยี่สิบสองหรือเท่ากับยี่สิบส่วนเท่าไหร่สิบเอ็ดโอเคยังแล้วเกิดก็ถามแรงตึงเชือกถ้าก็ถามแรงตึง ถ้าก็ถามแรงตึงปุ๊บเนี่ยน้องก็ต้องดูเชือกเส้นนี้ตึง T ใช่ไหมน้องก็ตอบว่าแรงตึงเท่ากับ T เลยก็คือสองร้อยตรงนี้นะครับส่วนยี่สิบสอง โอเคป่ะ แต่ถ้าเมื่อไหร่เขาไม่ได้ถามที่ห้ากิโลกรัมแต่เขาถามก้อนข้างล่างเช่นดูนี่เลยเขาถามของสองกิโลกรัมเนี่ยเขาถามว่าสองกิโลกรัมเนี่ยเร่งเท่าไหร่น้องต้องตอบว่าเร่งเท่าไหร่เร่ง A เดียวนะต้องตอบว่าเร่ง A คือเท่าไหร่ครับยี่สิบส่วนเท่าไหร่ยี่สิบสองแต่ถ้าเกิดเขาถามว่าตึงเท่าไหร่เนี่ยตึงเท่าไหร่น้องต้องตอบสองทีนะโอเคไหมต้องตอบสองทีนะสองคูณกับเท่าไหร่ครับสองร้อย สองร้อยส่วนเท่าไหร่ส่วนยี่สิบสองเนาะไปคิดเองแล้วกันเนาะได้เท่าไหร่นะครับกี่นิวตันนี่คือนี่คือแนวนะครับนี่คือแนว พี่ต้องสอนว่าพี่เกรงว่ามันจะออกข้อเขียนแล้วเป็นจุดที่พี่ยังไม่ได้สอนพวกเราก็เลยมาสอนซะโอเคป่ะกันน้องฟังนะฟังดีๆน้องครับเราเรียนมาตั้งเทอมหนึ่งกับพี่สายเนาะพี่สายก็ดูแลพวกเราก็พี่ว่าก็น่าจะเต็มที่แล้วนะครับแล้วพวกเราก็น่ารักมากนะครับในการที่จะ ตั้งใจเรียนยังไงก็ตามแต่นะ เวลาพวกเราทำข้อสอบเนี่ยพี่แนะนำเลยนะเวลาทำข้อสอบนี้ง่ายมากๆเลยนะครับก็คือว่าข้อไหนทำได้ให้ทำเนาะข้อไหนทำไม่ได้น้องข้ามก่อนโอเคไหมทำไม่ได้ก็เอ่อทำได้ก็ทำทำได้ก็ข้ามโอเคไหมแล้วพอเราทำเสร็จทุกข้อแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็กลับมาดูข้อที่เราทำไม่ได้ถ้ามันยังทำไม่ได้อีกก็เดาโอเคยังถ้าทำได้อีกก็เดา แต่ก็ต้องเคารพกติกานะ ถ้าเกิดจะลงจะลอกอะไรกันเนี่ยต้องระวังนะถ้าเอออาจารย์ก็จับได้เลยซวยเอานะโอเคนะเอาล่ะไม่มีอะไรมากสุดท้ายแล้วเนี่ย บอกเลยว่าพวกเราก็เป็นนักเรียนที่ตั้งใจเรียนดีมากนะพี่สายก็รู้สึกภูมิใจเนาะที่ได้เป็นอาจารย์พวกเราแล้วก็หวังว่าเทอมหน้าก็จะมีโอกาสนะครับจะได้สอนพวกเราอีกครั้งหนึ่งเพื่อจะต่อเนื่องความรู้นะครับเพราะพี่อุตส่าห์ปลูกฝังมาพอสมควรเลยในการเรียนกับพี่สายเนาะ ยังไงตามแต่น้องฟังนะ พี่ก็อยากให้น้องสมปรารถนาเนาะโอเคใครกลัวตกขอให้ผ่านเงื่อนไขแรกใครกลัวสอบตกขอให้ผ่าน โอเคไหมใครกลัวสอบตกขอให้ผ่าน ส่วนใครอยากจะเอ่อกลัวไม่ได้เกรดสี่ก็ขอได้เกรดสี่แต่ข้อสำคัญคือเข้าห้องสอบอย่าเอาความกลัวเข้าไปเนาะให้นึกถึงสิ่งที่เราเรียนมาว่าอ่านโจทย์ปุ๊บเราเคยรู้เราเคยทำไหมถ้าเราเคยรู้เราเคยทำก็ทำตามที่เรารู้มาโอเคเนาะแล้วอย่าลืมเรื่องการเขียนแรงอะไรก็ต้องแม่นยำนะครับโอเคก็ขอน้องทุกคนโชคดีในการสอบเนาะและหวังว่าเทอมหน้าเราจะได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับอ๋อประกาศนิดนึงเนาะโรงเรียนพี่จะเปิดรับสมัครตอนเทอมสองเนี่ยนะครับก็คือ ต้นเดือนพฤศจิกาเนาะส่วนตุลาก็จะมีคอร์สนะครับพี่สายมีคอร์สทั้งเคมีเนาะทั้งคณิตศาสตร์นะครับแล้วถ้าเกิดใครเรียนครบสามวิชาเนี่ยพี่สายจะติวชีวะให้ด้วยเนาะและจะดูแลไปจนถึงเทอมสองเลยนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับโอเคครับขอน้องทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ